สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงนะฮะโปรโมชั่นนะฮะของค่าย dtac อีกแล้ว ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนราคาพิเศษนะครับ ก็จากที่ผมดูนะฮะในเว็บนะครับ แล้วก็ดูแล้วแบบ โดนใจดีกว่า อยากจะมาแชร์นะครับว่าเนื่องจากว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยราคาถูกจริงๆนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ขอบอกเกริ่นก่อนเลยนะครับว่ามีมือถือเนี่ยหลายรุ่นมากมายเลยนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์นะครับที่ล็อกโดยเฉพาะใช้กับค่าย dtac เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบใช้ค่าย dtac อยู่แล้วเนี่ยก็คือจัดได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวฟังต่อ ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะฮะทุก อันนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์มือถือนะฮะ เกิน2รอบบิลนะ เครื่องจะล็อกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าซื้อนะฮะต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับว่าเอาไปให้ใครใช้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวครับว่าอันไหนน่าสนใจ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Samsung นะฮะ Galaxy A2 Core นะครับ เครื่องสเปคเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ย แล้วก็เอาไว้รับโทรศัพท์นะครับ ดู YouTube อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ นี้ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีค่าบริการล่วงหน้า 500 บาท แล้วก็สำหรับใช้แพ็กเกจเริ่มต้นนะฮะ ก็คือ 499 ซึ่ง 500 บาทล่วงหน้าเขาเนี่ยก็คือเอาไป ถัวเฉลี่ยกันนั่นแหละ ในทั้งหมดก็คือสัญญาทั้งหมดประมาณ 1 ปีนะครับ ทั้งหมด ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คร่าวๆนะครับว่าตรงนี้เขาบอกเลยรายละเอียดว่าค่าเครื่องเนี่ย 19 บาทถูกมากนะครับ แล้วก็ค่าบริการล่วงหน้า 500 นะครับ แล้วก็สมัครหรือมีแพ็กเกจใช้แพ็กเกจนะครับ 499 ขึ้นไปนะครับ คืนส่วนลดนาน 10 เดือนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ทยอยคืนให้อยู่แล้ว ซึ่ง ก็ถือว่าราคาน่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ต้องการมีสมาร์ทโฟนราคาถูก ซึ่งตรงนี้เป็นรายเดือนนะฮะ แล้วก็อีกนิดนึงคือ ตัวแพ็กเกจเราที่ใช้นะครับ ก็อยู่ในราคา 499 อยู่แล้วนะครับ หรือ บวกลบกันนิดหน่อยฮะ ก็สามารถซื้อได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวของ ราคานะครับ หัวเว่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นหัวเว่ย Y5 Lite นะฮะ ก็คือบอกเลยค่าเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 490 ค่าบริการล่วงหน้านะครับ ก็คือ อยู่ที่ราคา 500 บาท แล้วก็แพ็กเกจเริ่มต้น 399 ซึ่งถูกมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะรายละเอียด ซึ่งเหมือนกันนะครับ เสียค่านะครับล่วงหน้านะฮะ 500 บาท กับค่าเครื่อง 490 แล้วก็คืนส่วนลดนาน 10 เดือนนะฮะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ก็คือราคา 399 ซึ่งใครเกิดว่า ชื่นชอบในแบรนด์หัวเว่ยอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ถือว่ามีโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนไว้ใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ซึ่งในแบรนด์ต่างๆนี้เนี่ย ถ้าเกิดเอาแบบ เอ๊ะ มีราคาแค่นี้เหรอ อยากได้รุ่นที่แรงนิดนึง ผมก็เลยไปหารุ่น A21s นะครับ ของตรงนี้มาให้ ซึ่งโดยปกติ A21s เนี่ยจะราคา 6,599 นะครับ ก็จะเป็นนะ 6/128 กิกนะครับ ซึ่งราคา 6,599 เนี่ย เขาบอกเลยว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,090 บาท ค่าบริการล่วงหน้า 500 แล้วก็แพ็กเกจเริ่มต้นที่ 899 ซึ่งค่าตรงนี้เนี่ย ใครคิดว่า ส่วนต่างเนี่ย ตรงเนี้ย 899 ใช้อยู่แล้วนะครับ หรือแบบ เพื่อที่จะจ่ายส่วนต่างแล้วมาใช้แพ็กเกจที่มูลค่าสูงก็สามารถจัดได้ก็คือต้องคำนวณก่อนว่าแพ็กเกจนี้เราใช้งานอยู่แล้วหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ 899 อยู่แล้วได้ลดค่าเครื่องถึง 3,000 ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ อันนี้ต้องลองคำนวณนะฮะว่า ประมาณแค่ไหนนะของเรา ซึ่งในขณะเดียวกันเกิดว่าเรามองว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้แพ็กเกจอะไรมากมายนะครับ อยากจะใช้สัก 599 ก็ได้ ซึ่งราคาเครื่องนั้นก็จะสูงขึ้นเป็น 4,590 บาทนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูนะฮะว่าเราชอบสมาร์ทโฟนแล้วยังไงต่อนะครับ ส่วนถ้าเป็นลูกค้า dtac นะครับ จ่ายน้อยกว่า ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสมาร์ทโฟนราคาพิเศษนะฮะสำหรับลูกค้าใหม่นั่นเอง ทีนี้ เป็นลูกค้า dtac จ่ายน้อยกว่ายังไงนะฮะ ก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะไม่มีการชำระค่าบริการล่วงหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็แต่มีเงื่อนไขนิดนึงครับว่าจะมีสัญญา 12 เดือนนะครับ ทั้งคู่เหมือนกัน ซึ่งการที่เป็นลูกค้า dtac จ่ายน้อยกว่ารายเดือนเนี่ยจะต้องเป็นลูกค้า dtac รายเดือนที่มีอายุการใช้งาน 6 เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงมีสิทธิ์ในการ เลือกใช้บริการนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ดี เดี๋ยวผมให้ดูอีกรุ่นหนึ่งครับ ก็คือ A11 นะครับ ก็ 3/32 นะครับ ก็คือเป็น แรม 3 ROM 32 กิกนั่นเองนะครับ ก็ราคาเครื่อง 990 สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตระกูล A นะ ตระกูล Samsung Galaxy นะฮะ ซึ่งเป็น A11 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ซึ่งเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่าราคาเนี้ย ถ้าจ่าย 990 บาทค่าเครื่องเนี่ย ก็คือจะต้องใช้แพ็กเกจราคา 699 บาท ซึ่งผมมองดูแล้วเนี่ยอาจจะใช้ไม่ถึงกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองขยับมาดูนะครับว่าถ้าเป็นการจ่ายค่าเครื่องเนี่ยสูงขึ้นมาอีกฮะ ประมาณเนี่ย 1,200 บาทนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังจ่าย 899 อยู่นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในแพ็กเกจ 1,200 บาทเนี่ยจะมีความ แปลกนิดนึงเขาบอกว่าสมัครแพ็กเกจหรือมีแพ็กเกจ 899 บาทขึ้นไปคืนส่วนลด 200 บาท นาน 12 เดือนจ่ายเพียง 699 ตรงนี้ต้องสอบถามครับ ว่าตอนจ่ายเนี่ยจ่าย 899 ในเดือนแรกก่อน แล้วในเดือนที่ 2 ทาง dtac จะนำส่วนลดมาจ่ายในเดือนที่ 2 หักคืนส่วนลดในเดือนที่ 2 หรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร โทรไปสอบถาม dtac นะครับมาคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันมีหลายเคสมากเหลือเกินนะฮะซึ่งถ้ามองดูนะครับจากราคาเนี่ยเราลด 50% ในการใช้แล้ว ดูแพ็กเกจสมน้ำสมเนื้อในการใช้เนี่ยน่าจะเป็น 499 นะครับ ก็คือจ่ายค่าเครื่อง 1,590 นั่นเองนะฮะ ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งพอ 1,590 เนี่ย 499 ก็ แลดูเสมือนว่า 990 นี้เนี่ยก็ กับค่าเครื่อง 699 นี้ก็ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆนะครับก็คืออยากจะให้ดูแพ็กเกจตัวเองนะครับว่าใช้เท่าไหร่แล้วบวกลบดูนะครับว่าความคุ้มค่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มาดูสำหรับลูกค้า dtac จ่ายน้อยกว่านะครับ ลูกค้า dtac จ่ายน้อยกว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีราคาค่าเครื่อง 990 ก็เป็นแพ็กเกจ 699 โดยข้อดีเขาคือไม่ต้องจ่ายล่วงหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเหมือนกันคือลูกค้า dtac เนี่ยต้องมีอายุการใช้งานเนี่ย 6 เดือนก็คือเป็นลูกค้ารายเดือนนั่นแหละ แล้วก็ต้องอยู่นะฮะมีสัญญากับเขาถึง 12 เดือนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ก็ต้องอยู่กับการผู้ใช้ในการตัดสินใจนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนั้นๆเนี่ยเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าผมย้ำเสมอมานะครับ ต้องดูนะครับว่าสมาร์ทโฟนเนี้ยรุ่นเนี้ยตัวเองชื่นชอบหรือเปล่านะครับแล้วค่อยมาดูผูกกับแพ็กเกจแล้วดูราคาเครื่องว่าคุ้มค่ากับตัวเองแล้วก็การใช้แพ็กเกจนั้นหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็ผมยังมีอีกหลายรุ่นนะฮะที่ของทาง dtac เนี่ยก็คือเนี่ยจะมี Samsung นะเมื่อกี้ A 2 Core นะครับ 19 บาท แล้วก็ A01 490 ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะมีราคาเนี่ยหลักๆคือ 499 นะครับรายเดือน แล้วก็แพ็กเกจรายเดือน 599 แล้วก็แพ็กเกจรายเดือนนะฮะ399 นะครับ แล้วก็แพ็กเกจรายเดือน 699 นะครับ ซึ่งจะมีเครื่องของ Xiaomi นะครับ Redmi 9C นะครับ แล้วก็ Oppo A1K นะครับ ราคา 590 แล้วก็ A10s 599 C11 690 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอกเรื่องของการชำระล่วงหน้าด้วยก็จะมีรายละเอียดอยู่ นะครับ อันนี้ผมก็ลองลากลงมาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์นะฮะสำหรับเดี๋ยวผมไปไวๆนะฮะให้ลองดูนะครับ เพราะว่าเกิดใครชอบรุ่นไหนยังไงนะฮะก็มาคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผม เอาข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งพอหลังจากที่เป็นรุ่นล่างๆฮะราคามันจะแพงขึ้นนั่นเอง ซึ่งจากดูตรงนี้เนี่ยราคาค่าเครื่องเนี่ยแพ็กเกจเนี่ยกับราคาเครื่องเนี่ยเริ่มแพงแล้ว 1,490 นะฮะราคาเครื่องแพ็กเกจเริ่มสูงแล้ว 699 แถมต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าถึง 1,500 บาทนั่นเองฮะอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ยุคนี้สมัยนี้นะฮะก็คือถูกดีนะฮะแล้วก็ประหยัดนะครับถึงดีนะฮะ ก็ดูอย่างรุ่นนี้ฮะ vivo Y 12 ครับก็ ROM 3ครับแรม64 กิกะไบต์นะฮะนี่ 1,590 ไม่ต้องชำระล่วงหน้าฮะแพ็กเกจเริ่มต้น 599 ซึ่งถ้าใครใช้ 599 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ใช้ จ่ายเงินเพียงอีก 1,590 แล้วก็มือถือตัวเองเนี่ยเป็นรายเดือนอยู่แล้ว แล้วก็มีอายุการใช้งานเนี่ย 6 เดือนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจัดได้ อันนี้ผมไปไวๆแล้วนะครับ ตรงนี้ค่าเครื่องจะเริ่มสูงนะครับ ค่าแพ็กเกจก็เริ่มสูงครับ ครับก็ คลิปก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะ แลกเปลี่ยนนะฮะความคิดเห็นนะครับ หรือสอบถามข้อมูลในรุ่นที่ตัวเองอยากได้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ